สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ก่อนจะไปรับชมวิดีโอของเรานะครับก็มาติดตามช่องคุณยุ้ย Channel กันก่อนละกันนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่อยากพลาดฟังเพลงเพราะๆแบบนี้นะฮะก็มาติดตามช่องคุณยุ้ย Channel ก่อนละกันนะครับและคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยจะไม่พลาดสิ่งดีๆที่เรามอบให้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมก็กลับมาเจอกับเราอีกแล้วนะครับกับช่อง วาไรตี้ Channel นะครับวันนี้นะฮะก็มาแนะนำละครใหม่อีกแล้วนะครับกับละครแม่โขงไม่ใช่เล่านะครับนะฮะก็เอาละครับก็ครั้งนี้นะฮะก็กลับมากับละครแม่โขงรีเมคนะเป็นละครฟอร์มยักษ์แห่งปีอีกทางช่อง 7เลยก็ว่าได้นะครับกับละครแม่โขงนะฮะผลิตโดยนายนีเวอร์ฟิล์มนั่นเองนะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับก็ค่ายพี่โอลิเวอร์นั่นแหละครับก็ ที่จบไปซึ่งจบไปก็มี ล่าท้าชนเนาะเพิ่งจบไปแล้วก็ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะน่าจะได้ชมเสาห้ากัน น่าจะปีหน้า ค่อนข้างน่าจะเป็นปีหน้าแล้วก็ เรื่องต่อมานะครับก็เป็นแม่โขงนะครับก็แม่โขงเคยผลิตมาแล้วนะครับเมื่อประมาณสัก10 กว่าปีแล้วนะครับ นำแสดงโดยที่พีททองเจือนั่นเองนะครับแต่ นางเอกเนี่ยผม จำไม่ได้จริงๆนะฮะว่าใครเล่นอะไรยังไงนะ ก็ จำได้ว่าเป็น ที่พีคทองเจือนั่นเองนะครับก็เป็นละครแนวแอคชั่น บู๊แล้วก็เป็นแนวผจญภัยด้วยนะครับ ก็พระเอกนะครับพระเอกที่มา รับเล่นเรื่องนี้นะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนฮะก็เป็น หนุ่มหน้ามนนะครับก็ พี่เวียร์ศุกลวัฒน์นั่นเองนะครับก็ พี่เวียเป็นครั้งแรกเลยเนาะที่ได้มาร่วมงานกับนายนิเวอร์ฟิล์มนะก็ตอนนี้พี่เวียก็มีหนังที่ต่างประเทศด้วยนะครับ ประเทศอะไรออสเตรเลียหรืออะไรนี่แหละจำไม่ได้เหมือนกันแล้วก็มีเรื่องกรงน้ำผึ้งนะที่พี่เวียกำลังถ่ายทำอยู่นะครับแล้วก็เนี่ยแหละฮะแล้วก็เรื่องแม่โขงนี่แหละครับก็ น่าสนใจนะก็เป็นแบบ ผมเองก็ไม่เคยดูละครเรื่องนี้เหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมก็ผมไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องจะเป็นประมาณไหนอะไรยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะลองกลับไปดูของเก่าก่อนเนาะ ถ้าของเก่าเป็นยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวจะ มาพูดคุยอีกทีนึงนะฮะคุณผู้ชม ก็ ต้องบอกนะครับว่า ในริเวอร์ฟิลเนี่ยทำละครออกมาดีทุกเรื่องเลยนะ คือ ไม่ค่อยผิดหวังนะเวลาดูผมดูละครของพี่โอลิเวอร์เนี่ย ค่อนข้างแบบ มันแบบ น่าติดตามมากนะครับทุกเรื่องเลยละครทุกเรื่องเลยนะพี่โอลิเวอร์ทำนะฮะทุกเรื่องเลยที่ดูแบบว่าน่าติดตามที่สุดแล้วนะฮะ โอเคก็ อ่ะใครอยากมาพูดคุยกันก็เข้ามาพูดคุยในแชทสดได้นะก็เราจะ on air พร้อมๆกันนะครับก็ เจอกันในโอกาสหน้าแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ครับ ครั้งหน้านะครั้งหน้าผมจะมาพูดถึงอะไรอะไรยังไงนะครับก็ เดี๋ยวเรามาเจอกันในครั้งต่อไปนะฮะเจอกันใหม่ครับคลิปหน้านะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิป อื่นๆนะใครที่ ชอบ คลิปการรีวิวละครแนะนำละครอยู่แล้วนะก็ติดตามช่อง วาไรตี้ Channel ด้วยละกันนะครับเพราะว่าทางเราก็จะแนะนำละครดีๆให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันแล้วก็ยังมีเพลงของคุณยุ้ยนะก็อย่าลืมไปกด Subscribe ให้เขาด้วยนะโอเคครับเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ อ๋อและสำคัญนะครับถ้าจะมาพูดคุยกันนะครับผมขออย่างหนึ่งนะไม่มีการใช้ประเด็นดราม่าไม่ สอดแทรกเกี่ยวกับการเมืองอะไรทั้งสิ้นนะพูดจากันสุภาพนะครับก็ ถ้าใครดูไม่ทันแบบ on air สดๆนะก็ไม่เป็นไรฮะเราก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับโอเคเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ